Creation System ระบบในการสร้างสินทรัพย์มนุษย์ โดยทรัพยากรมนุษย์นั้นคือสินทรัพย์ที่มีค่า และเราแปลงมันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอล เพราะฉะนั้นครับ สินทรัพย์ดิจิตอลของเราไม่ใช่ขึ้นลงแล้วแต่ใครจะปั่น ไม่ใช่ เหมือนที่หลายๆคนไปลงทุนอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เหมือนเล่นการพนันนะ เพราะทุกๆโปรแกรมทุกๆแพลตฟอร์ม มีโปรแกรมเมอร์ควบคุมอยู่หลังบ้านทุกโปรแกรม แม้แต่บิตคอยน์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเล่นพวกนั้น คุณมีสิทธิ์เสี่ยงที่จะขาดทุน หรือกำไร เพราะถ้าคุณทายใจเจ้ามือถูก คุณก็ถูก แต่ถ้าคุณทายใจเจ้ามือผิด คุณก็ขาดทุน เหมือนเล่นการพนันคาสิโนดีๆนี่เองครับ แต่สินทรัพย์ดิจิตอลของเราครับ มันถูก reserve หรือประกันมูลค่าได้จากอะไรครับ ทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งไม่เหมือนกับสินทรัพย์ดิจิตอลอื่น เพราะฉะนั้น ITS คือเครื่องมือที่ให้คุณจับจองในการเป็นกรรมสิทธิ์ของทรัพยากรมนุษย์บนโลกใบนี้ ซึ่งบนโลกนี้ยังไม่มีใครสามารถจะจับจองเป็นกรรมสิทธิ์ของทรัพยากรมนุษย์ได้แบบ 100% พ่อแม่ยังบังคับลูกได้ไหม ยังไม่ได้เลย จริงไหมครับ ยังไม่สามารถจะบังคับลูกได้เลย แต่วันนี้ครับ เมื่อสินทรัพย์ ITS มันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลมันต้องสามารถซื้อขายได้ เราจึงมีระบบที่ใช้ในการประเมินมูลค่า สินทรัพย์ของคุณนะครับ นั่นก็หมายความว่าแต่ละพอร์ตของคุณ เช่น คุณมี 15 พอร์ต จากเดิมทีที่คุณซื้อลิขสิทธิ์เริ่มต้น ต้นทุนพอร์ตละ 1,100 จริงไหม จริงไหมครับ ถ้าเป็น XL คุณก็ลงทุนนั่นแหละครับ 16,000 จริงไหมครับ 83 บาท ตกเฉลี่ยแล้วพอร์ตละพันละ 1,100 เนี่ยนะครับ ตอนคุณซื้อเริ่มต้น มันเหมือนคุณซื้อที่ดินว่างเปล่า ที่ดินว่างเปล่า นะครับ หลังจากนั้นครับ คุณเอาทรัพยากรมนุษย์ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป จนกระทั่งแต่ละพอร์ต มันมีรายได้เกิดขึ้น นะครับ พอร์ตหนึ่งเฉพาะโบนัสข้อ 2 พอร์ตละเท่าไหร่ครับ 5,000 จริงไหมครับ วัน 5,000 ต่อเดือน 5,000 ต่อวัน 150,000 ต่อเดือน ถ้าเทียบเท่ากับเงินฝากธนาคารก็คือ 360 ล้าน เพราะแต่ละพอร์ต ถ้ามันมีรายได้วันละ 5,000 นะ มันเท่ากับคุณมีเงินฝากธนาคารเนี่ย 360 ล้าน และถ้าคุณเป็นแบบนี้ครับ เมื่อองค์กรคุณเติบโต คุณสามารถจะตัดพอร์ตที่ 15 เนี่ย ขาย คุณอาจจะตัด 15 ขายให้คนจีน 14 ขายให้คนอเมริกา 13 ขายให้คนอังกฤษ 12 ขายให้คนรัสเซีย 11 ขายให้คนออสเตรเลีย 11 ขายให้คน แล้วว่าไปคุณอาจจะตัดพอร์ตที่ 8 9 10 11 4 พอร์ตฝั่งซ้าย 4 พอร์ตฝั่งขวาขายไป แล้วเก็บ1ถึง7เอาไว้ เดี๋ยวผมจะให้คุณรู้ว่าแล้วคุณจะได้อะไร เพราะฉะนั้นสรุปว่าพอร์ตแต่ละพอร์ตเป็นสินทรัพย์ที่สามารถขายได้ นะครับคราวนี้ครับเรามาดูครับ การซื้อขายผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน นะครับท่านไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปโอนกรรมสิทธิ์กันที่กรมที่ดินนะครับทำทุกอย่างบนแพลตฟอร์ม ITS บนมือถือนะครับ คราวนี้ครับผมจะให้ทุกคนได้ดูครับว่าเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ITS นะฮะซึ่งสามารถเข้าได้ทางเบราว์เซอร์ก็ได้หรือผ่านทาง Android หรือ iPhone ก็ได้ครับอันนี้ผมจะให้คุณดูเนี่ยผมเล่นทางคอมพิวเตอร์ผมก็ผ่านทางเบราว์เซอร์นะครับเห็นไหม คุณเมื่อเข้าสู่ระบบปุ๊บจะเห็นว่าข้างล่างครับมันจะมีร้านค้าเห็นไหมร้านค้าที่เกิดขึ้นก็มันก็จะมากดตรงนี้ครับนะครับคุณก็สามารถจะซื้อกินซื้อใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ในนี้นะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับแล้วก็สมมติว่าผมจะ อะไรเนี่ย Healthy Shop นะครับอะไรก็แล้วแต่ยาสีฟันนะครับก็แล้วแต่ครับที่สมาชิกจะเอาร้านค้าอะไรมาเชื่อมนะครับก็กดแล้วก็สามารถชำระค่าสินค้าบริการผ่านระบบได้แต่ที่ผมจะให้ดูวันนี้ครับคือตัวนี้ครับ เข้าสู่ระบบนะครับ ผมจะให้คุณได้ดูนะครับพอร์ตหนึ่งครับของ โค้ชจัมโบ้นะครับ โค้ชจัมโบ้เป็นตำแหน่ง Emerald นะครับเรามาดูครับว่าโค้ชจัมโบ้เป็น Emerald นะครับโค้ชจัมโบ้ นะครับให้ทายว่าโค้ชจัมโบ้สมัครไซส์ไหน M ไซส์ M นะครับบางคนรู้คำตอบแล้วไซส์ M นะไซส์ M มีกี่พอร์ต3พอร์ต3พอร์ตก็ขึ้น Emerald ได้ แม้แต่คุณไซส์ S คุณก็ขึ้น Emerald ได้เพราะ Emerald ก็คือคนที่มีรายได้เกิน 100,000 ติดต่อกัน 6 เดือนไซส์ S มีรายได้สูงสุดเดือนเท่าไหร่
150,000
150,000จริงไหมว่าต่อให้คุณไซส์ S คุณก็ขึ้น Emerald ได้นะไซส์ S ก็เป็น Diamond ได้เหมือนกันจริงไหมจริงนะเพราะฉะนั้นแต่คุณโค้ชจัมโบ้เนี่ยสมัครไซส์ M แต่ที่เขาสมัครไซส์ M เป็นเพราะว่าคนที่มาชวนคุณจัมโบ้เนี่ยไม่อธิบายอะไรเขาฟังเลยมาเจอคุณว่าคุณจัมโบ้สมัครเลยจะให้มาสมัครคุณโบ้สมัครไซส์ไหนโอนเงินมา 3,400 คุณโอก็โอนไปก็เลยสมัครไซส์ M แต่พอคุณก็เดินทางมาถึงกรุงเทพขึ้นมาหาผมผมอธิบายแพลตฟอร์มให้ฟังคุณจัมโบ้บอกว่าขอเปลี่ยนเป็น XL ได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมครับ
ไม่ได้
เพราะทุกคนมีสิทธิ์สมัครได้แค่คนละหนึ่งครั้งนะเมื่อเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวันนั้นคุณจัมโบ้เอาไม่ได้ไม่ได้ก็ทำไปแต่เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นพอล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับเข้าตรงนี้ครับข้อมูลสมาชิก จะมีคำว่าขายรหัสกดตรงนี้ครับ พอกดขายรหัสปั๊บนะครับ ระบบ IPS ครับ มันจะประเมินมูลค่าครับของพอร์ตนี้ครับ ว่าพอร์ตนี้ตอนนี้มีราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่2ล้าน9บาท เมื่อวานยัง3ล้านกว่า ตอนนี้ลดลงมาเหลือ2ล้านกว่า เห็นไหมครับ มันจะขึ้นขึ้นลงนะครับ และ ตามอะไรครับ ตามตรงนี้ครับตัวแปรตัวนี้นะครับนะฮะ นี่คือราคาประเมินเหมือนที่กรมที่ดินประเมินที่ดินว่าที่ดิน สุขุมวิทเนี่ยราคาประเมินตารางวาละเท่าไหร่ ถ้ากรมที่ดินตารางวาละล้าน แต่เวลาซื้อขายจริงอ่ะคุณซื้อขายราคาประเมินหรือซื้อขายราคาตลาด คุณซื้อขายราคาตลาดจริงไหมสุขุมวิทขายจากตารางวาละ5ล้าน10ล้านก็ว่าไปจริงไหมเหมือนกันนี่คือราคาประเมินครับ แต่ซื้อขายจริงขึ้นอยู่กับผู้ซื้อกับผู้ขาย นะครับ ที่จะตกลงกันนั่นเองนะครับ ก็ตกลงได้แหละก็มากรอกตัวนี้ นะครับ แล้วก็กดว่าขายรหัสนั่นเองนะครับวันนี้ผมให้ทุกคนได้ดูว่า ราคาประเมินเนี่ยมันคิดยังไง มันมีตัวแปรหลักๆอยู่4ตัว ตัวแปรแรกเลยครับ มูลค่าพื้นฐาน 1,000 ครับแสดงว่า1พอร์ตที่คุณลงทุนไปอ่ะไอ้ 1,100 จริงไหม หัก VAT หักไปแล้วก็คือเหลือเท่าไหร่ 1,000 นี่คือต้นทุนที่คุณลงทุนไปแต่ละพอร์ตก็คือค่าลิขสิทธิ์ของแต่ละพอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสินค้าที่คุณกินไม่มีวันหมด นึกไหมนะครับ คะแนน ที่มีอยู่5,100,000 บาทนี่คือคะแนนขาแข็ง ในผัง binary คุณมีคะแนนขาแข็งปั้ง พอมีคะแนนขาอ่อนมาปั้งได้กี่เปอร์เซ็นต์
20
20% จริงไหมครับคะแนนขาอ่อนครับแล้วเอาขาอ่อนไปคูณ 20% จริงไหมนั่นก็คือเท่ากับฝั่งละ 10% นั่นแหละ นะครับตัวนี้มันคิดให้ 5% จำนวนรหัสที่ active ใต้สายงาน นะครับก็คือ 2,688 รหัส ซึ่งตรงนี้หมายความว่าคุณจัมโบ้เขาได้อวตารตัวเองไป 2,688 ร่างถูกไหมมันดูย้อนหลังไป1เดือนครับ ว่าถอยหลังไป1เดือนเนี่ยมีกี่รหัสที่ active ที่ออกไปสปอนเซอร์ออกไปขยาย เพราะฉะนั้นคุณจัมโบ้ทำงานคนเดียวไหม เปล่านะครับนะไม่ได้ทำงานคนเดียวคุณจัมโบ้มีแยกร่างทำงานละเห็นไหมเพราะฉะนั้นเหตุผลที่พวกเราหลายคนทำแล้วทำไมรายได้จำกัดก็เพราะเรา ทำงานรายได้มาจากแรงงานเราคนเดียว แต่ด้วยแผนการตลาดแบบ network นะครับคุณไม่ได้มีรายได้จากการทำงานของคุณเพียงคนเดียวแล้วเห็นไหมฮะ จำนวนรหัสใต้สายงานครับชั้นที่1ถึงชั้นที่8 20,000 กว่ารหัสทั้ง Active และไม่ Active ปรากฏว่าทั้ง4ตัวแปรทำให้พอร์ตนี้มีมูลค่าราคาประเมินอยู่ที่2 ล้าน 9 กว่าบาท ปัจจุบันพอร์ตนี้ครับมีรายได้ เฉพาะโบนัสข้อ 2 ที่เป็น binary เนี่ย วันละ 5,000 บาท ทุกวันเลย ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีอะ เพราะคุณจะเบอร์เป็นตำสายเป็นตำแหน่งแล้ว Emerald จริงไหม จริงไหมวันละ 5,000 5,000 5,000 เนี่ยทุกวันเลย ถ้าเป็นคุณ ถ้าพอร์ตนี้เป็นของคุณ มีคนมาขอซื้อคุณ2ล้าน9คุณจะขายไหม
ไม่ขาย
ทำไมไม่ขายคุณซื้อมาแค่พันเดียว
ไม่ขาย
กำไรตั้ง2ล้านกว่า
ไม่ขาย
เห็นไหมคุณไม่ขายเพราะคุณประเมินได้นี่ว่าถ้ารายได้วันเพราะไอ้พันเนี่ยคือที่ดินว่างเปล่านะ แต่วันนี้มันใช่ว่างเปล่าไหมไม่ใช่นะ มันเป็นสินทรัพย์ที่มันสร้างรายได้ วันละ 5,000 เดือนละ150,000แสดงว่าต้องมีเงิน360 ล้านนะ ถึงจะสามารถมีรายได้วันละ 5,000 ได้จริงไหม จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาขอซื้อคุณ2ล้าน9ขายไหมไม่ขาย ส่วนจะขายเท่าไหร่แล้วแต่ตกลงละ ว่าถ้าคุณเป็น XL คุณตัดขายได้จริงไหม นะเซส XL เอาพอร์ต15 ขายให้กับคนจีน 14 ขายคนอเมริกาได้จริงไหมครับ แต่ถ้าคุณเป็น S ขายได้ไหม ไม่ขายไม่ได้นะ เพราะคุณมีแค่อันเดียวจริงไหม M อ่ะ ก็ยังไม่อยากขายเพราะมีแค่3พอร์ตจริงไหม L ก็ไม่อยากขายเหมือนกัน แต่ถ้า XL เป็นไงขายได้ไหมขายได้นะ
ได้
ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ลองมาดูครับ ถ้าจะขายล่ะ ขายยังไง สมมติว่าไม่ขายหรอกครับ2ล้าน9ลองประเมินราคาครับ 10% ของเงินของมูลค่านะครับ360 ล้าน 10% ก็คือ36 ล้านแล้วกัน สมมติว่าตกลงขายซื้อขายที่36 ล้าน เราลองดูครับว่า แล้วกดขายรหัสครับ พอทันทีนะครับที่ตกลงซื้อขายกับผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วผู้ซื้ออาจจะมีเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยนิดเดียว หัก 10% ตรงนั้นอ่ะมาลงทุนตรงนี้ ได้เงินแน่นอนจริงไหมครับ หลังจากกดขายรหัสปั้ง มันก็จะส่งข้อมูลใบสั่งซื้อครับ reference 1 คือรหัสของพอร์ตนี้ reference 2 คือหมายเลขอ้างอิง และก็จำนวนเงิน36ล้าน เอาตัวเลขตัวนี้ครับ ไปชำระเงินที่แบงก์ไทยพาณิชย์เลย จ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ไทยพาณิชย์ได้เลย หรือจ่ายผ่านแอปธนาคารก็ได้ไทยพาณิชย์ ทันทีที่จ่ายเสร็จเรียบร้อย ปั้ง ระบบ IPS ครับ จะส่ง license อันใหม่มาให้ เป็น license ที่ใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์ login เข้าไปปั้งนะครับ ก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลจากข้อมูลของผู้ขาย ก็คือตัวคุณไปเป็นข้อมูลของผู้ซื้อ ทันทีที่คุณกดยืนยันโอเคปั้ง ระบบด้วยระบบนะครับบล็อกเชนใช่ไหมครับ มันก็จะโอนกรรมสิทธิ์ของพอร์ตเนี้ย ที่คุณเป็นเจ้าของไปเป็นชื่อข้อมูลเป็นของคนที่ซื้อ ของคุณทันที เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นหลังจากการโอนกรรมสิทธิ์ ก็จะตกเป็นของใครครับ ของผู้ซื้อที่เขาซื้อพอร์ตนี้ไปจากคุณทันที แล้วคนจีนเอาไปกลับไปเมืองจีน เขาไปเอาคนของเขาที่ประเทศจีนใส่เข้ามา คนอเมริกาก็กลับไปอเมริกาเอาคนที่อเมริกาใส่เข้ามาคนทั้ง8ประเทศ8ทวีปไปเอาคนในทวีปต่างๆของเขาใส่เข้ามา เมื่อทั้ง8พอร์ตที่คุณขายไปเขาเอาคนในแต่ละประเทศใส่เข้ามาคุณว่าไอ้7พอร์ตข้างบนของคุณเนี่ยมันจะมีมูลค่ามากขึ้นหรือน้อยลง ใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะ7พอร์ตคุณมันอยู่ข้างบน8พอร์ตข้างล่างจริงไหมเพราะทรัพยากรที่ถูกใส่ลงมาข้างล่างมันอยู่ใต้7พอร์ตข้างบนไหม นั่นก็แสดงว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับ7พอร์ตข้างบนมันครอบครองคนทั้งโลกครับ คนทั้งโลกนี่เป็นระบบที่ Top Up Rich คิดโมเดลนี้ขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จ 100% ทำได้เรียบร้อยแล้ว เพราะสมาชิกที่เอาไปในต่างประเทศ เขาก็จะไปเอาธุรกิจร้านค้าในต่างประเทศใส่เข้ามา เพราะร้านค้าใส่ฟรีไหม ฟรี และเมื่อสมาชิกในต่างประเทศซื้อกินซื้อใช้กับร้านค้าเหล่านั้น ส่วนลดที่เกิดขึ้นจ่ายมาถึงคุณไหม ถึง แล้วใครที่รู้จักว่าเอ้าแล้วที่นี่ไม่มีทรูที่ต่างประเทศมีทรูไหมทำไมต้องมีทรูด้วยทรูมันคือโมเดลของเมืองไทย ในต่างประเทศครับเราเปิดโอกาสให้สมาชิกที่อยู่ต่างประเทศ ไปเอาค่ายมือถือที่คุณรู้จักในต่างประเทศเอามาเชื่อมกับระบบ แล้วถ้าคุณเป็นผู้แนะนำค่ายมือถือมาเชื่อมกับระบบ 10% ที่เกิดขึ้นใครได้ไป
เรา
คุณได้ไปเพราะฉะนั้นในต่างประเทศใครที่ไปเอาค่ายมือถือมาเชื่อมคุณว่าคนนั้นเขาจะรวยไหม รวยมหาศาล นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นภายในปี2ปี ผมเชื่อว่าหมดโลกแน่นอน เพราะธุรกิจนี้ทุกคนเป็นเจ้าของ ร่วมกัน จริงไหม ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน นะครับ และจะรู้ได้ยังไงครับว่าพอร์ตเนี่ยมันมีรายได้จริงไง หลอกหรือเปล่าปั่นกระแสกันเองหรือเปล่านะครับเรามาดูตรงนี้เลยครับนะฮะ เข้าไปตรงนี้ครับรายงาน มันจะมีเมนูเขียนว่าโบนัสครับ เรามาดูครับว่าโบนัส นะครับที่เกิดขึ้นนะครับของเดือนที่แล้วนะครับเอาของเดือนที่แล้วแล้วกันนะครับเพราะเดือนนี้มันนะครับ1ตุลา จนถึงปัจจุบันนี้แล้วกันจนถึง31ตุลาแล้วกันนะครับ เอาจนถึง31ตุลาแล้วกัน นะครับ1เดือน เราดูครับว่าพอร์ตเนี้ย1เดือนที่แล้วมีรายได้เท่าไหร่31วัน ยอดรวมโบนัสของพอร์ตนี้ 160,000 กว่าบาท แบ่งเป็นโบนัสทั้งหมด 3 ข้อ โบนัสข้อ 1 ครับ โบนัสที่เกิดจากการขายลิขสิทธิ์ 3,000 แล้วคุณจัมโบ้มีการขายลิขสิทธิ์ให้ไปกี่คน คนเดียว และสมัครไซส์ XL นะครับ โบนัสข้อ 2 ครับ นะฮะ binary ครับ นะฮะวันละ 5,000 เท่าไหร่ครับ 155,000 31 วัน ตกวันละเท่าไหร่ 5,000 พอดีเห็นไหม 5,000 ทุกวันทุกวันทุกวันมาแล้ว เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับ เป็นปีแล้ว โบนัสข้อ 3 ครับ ไอ้ Shop and Pay อ่ะที่เรายังเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย นะ ทดลองซื้อกันกระจิ๊บกระจ้อยด้วยว่าเติมเงินบ้างละไอ้ด้วยว่าเดือนที่แล้ว 4,000 กว่าบาท 3 โบนัสรวมกัน 160,000คุณจัมโบ้มีกี่พอร์ต
สามพอร์ต
3 พอร์ต แสดงว่าเดือนที่แล้วคุณจัมโบ้รับรายได้ไปเท่าไหร่ครับ ประมาณ 500,000
ใช่
ประมาณ 500,000 ถ้าเป็นคุณรับรายได้เดือนละ 500,000 คุณว่าโอเคไหม
โอเค
โอเคไหมแต่นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณจัมโบ้เจ็บปวดมาก เจ็บปวดตรงไหนครับ ถ้าวันนั้นตอนที่คุณสมัครคุณจัมโบ้สมัครไซส์ XL วันนี้คุณจัมโบ้จะไม่ใช่ว่ามีรายได้วันละ 15,000 นะ คุณจัมโบ้จะมีรายได้วันละ 75,000 เพราะพอร์ตละ 5,000 15 พอร์ตก็คือวันละ 75,000 แทนแต่ตอนที่คุณจัมโบ้รับวันละ 15,000 คุณจัมโบ้สูญเสียผลประโยชน์ไปวันละ 60,000 ทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าคุณเสียไปวันละ 60,000 ทุกวัน คุณจะรู้สึกยังไงครับ เสียดายไหม
ได้
เสียดาย คุณจะเสียดาย ถ้าคุณจัมโบ้สมัคร XL วันนี้คุณจัมโบ้จะมีรายได้เดือนละ 2 ล้าน เดือน 2 ล้านนี่คุณถอยเบนซ์ได้เดือนละคัน ซื้อบ้านได้เดือนละหลังสบายๆ ซื้อเดือนนี้เดือนหน้าเงินใหม่แล้ว ซื้อเดือนนี้เงินใหม่แล้ว คุณใช้เงินแบบเล่นของเก่ายังไม่หมดเงินใหม่มาแล้ว คุณอยากจะมีอารมณ์แบบนี้ไหม
ได้
แล้วคุณลองดูนะครับ นับย้อนหลังไป 1 ปี ทุกอย่างนี้คือสิ่งที่อยู่ในระบบ real time นะครับ ไม่มีใครสามารถจะไปปั่นกระแสใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ คุณเปิดของคุณก็จะเป็นแบบนี้ 1 ปีครับ นะครับ พอร์ตนี้มีรายได้ทั้งสิ้น 1,720,000 กว่าบาท 1 ปี 1,700,000 กว่าบาท 3 พอร์ต คุณจัมโบ้รับรายได้ไปทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ ประมาณ 5 ล้าน 1 ปีรับไป 5 ล้าน ลงทุนไปเท่าไหร่ 3,400 คุ้มไหม 3,400 แล้วพอร์ตแต่ละพอร์ตยังมีมูลค่า ที่สามารถที่จะ ขายได้อีก จริงไหมครับว่าถ้าเราเปิด ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นแบบนี้ คุณว่าคนที่เขามีเงินทุนมีเงิน คุณว่าเขาสนใจไหม
ได้
สนใจ จริงไหมครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณจัมโบ้ต้องเสียโอกาสคือ ถ้าคุณจัมโบ้เป็น XL วันนี้คุณจัมโบ้จะไม่ใช่มีรายได้แค่ 5 ล้านนะ เกิน 20 ล้าน ทิ้งเงินไปตั้ง10 กว่าล้าน1 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นครับ ทุกท่านก่อนที่ท่านจะตัดสินใจสมัคร ขอให้ท่านปรึกษากับใครครับ
ทำลาย
ผู้แนะนำและ upline ของท่านให้ดี อย่าพลาดเด็ดขาด เพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ เอาตามกำลังของท่าน นะครับท่านมีกำลังเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนะฮะอย่าไปกู้หนี้ยืมสินใครมานะครับ แต่ถ้าท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ ไซส์ไหนดีครับ
เนี่ย
XL นะครับ เพราะไม่งั้นแล้วท่านจะเกิดหลุม นะครับ และแน่นอนครับ การที่ท่านเป็นถ้าท่านเป็น XL เวลาที่ท่านทำงานท่านจะทำงานง่าย แล้วพอร์ตแต่ละพอร์ตคือสินทรัพย์ ที่ท่านสามารถที่จะเอาไปขยายธุรกิจได้ทั่วโลก ได้ทั่วโลก นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของท่านละ และท่านคือคนที่รู้ ในกลุ่มแรก ๆ บนโลกใบนี้นะ ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของทุกท่านแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนครับงั้นพบกับผู้แนะนำของท่านเลยขอบคุณมากครับ